สวัสดีค่ะ อวดโฉม เจ็ดสิบเอ็ด สาวงามในชุดราตรีอย่างเป็นทางการครั้งแรกเตรียมเก็บตัวพัทยาเจอหมูเด้ง เจ็ดสิบเอ็ด นางงามนานาชาติ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ สวมชุดราตรีโชว์ตัวเป็นทางการครั้งแรกในไทย บอสณวัฒน์เผยดีใจที่นางงามมีความสุขเตรียมพาเก็บตัวพัทยาเจอหมูเด้ง เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้า เอ็มสเปียร์ นายณวัฒน์ อิสระไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน จัดงาน เอ็ม จี ไอ สองพันยี่สิบสี่ Press Conference ให้ผู้เข้าประกวด เจ็ดสิบเอ็ด สาวงามนานาชาติ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ อวดโฉมอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก นำทีมโดยคุณเทริซ่า ชัยวิสุทธิ์ รองประธาน มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ลูเซียนา ฟัตเจอร์ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม อิงฟ้าวราหะ รองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง บิวตี้ วรัชยา ระดมเล็ก รองผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เปิดงานด้วยโชว์ฟ้อนรำอวดวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกก่อนที่ผู้เข้าประกวดทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด คนได้เดินพรมแดงเข้างานในชุดราตรียาว สวยงามตามสไตล์ของตนเอง โดยตัวแทนจากประเทศไทยหลินมาลิน ชระอนันต์ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ มาในชุดไทยงามสง่าสีทองประดับคริสตัลสีเขียวมรกตจากห้องเสื้อศิวาลัยระโหฐาน ท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนๆนางงามดังสนั่นฮอลล์จากนั้นผู้เข้าประกวดแต่ละประเทศได้แนะนำตัวทีละคนเรียงตามลำดับตัวอักษรประเทศและเดินโชว์ตัวให้แฟนๆได้ชมกันอีกครั้ง ซึ่งนายณวัฒน์กล่าวว่ายอมรับครับว่ารู้สึกสบายใจที่ได้พาผู้เข้าประกวดทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศกลับมาจัดการประกวดที่ประเทศไทย หลายคนถามว่าทำไมจัดได้เร็ว อยากจะบอกว่าเราชักช้าไม่ได้ครับเวลาไม่รอใคร เราต้องเร็วและทันเวลาเท่านั้น นางงามมาถึง เรามีกิจกรรมทุกอย่างรอไว้แล้ว ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทีมงานทุกคนที่ระดมให้ทุกอย่างเกิดขึ้น ผมดีใจที่เห็นนางงามมีความสุขกับทุกกิจกรรม อย่างงานในวันนี้เราจองสถานที่เร็วมาก แถมนางงามไม่มีชุดราตรีมาเลย เพราะกระเป๋าสัมภาระกำลังเดินทางมาจากกัมพูชารวมถึงมงกุฎด้วย ผมกับทีมงานก็ระดมการประสานดีไซเนอร์ไทยเพื่อจัดชุดให้ผู้เข้าประกวดสวมใส่ในแฟชั่นโชว์วันนี้ฝีมือดีไซเนอร์ไทยล้วนๆ สวยมากจริงๆ สำหรับกิจกรรมเก็บตัวที่พัทยาเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วทุกกิจกรรมสไตล์แกรนด์เน้นจอยจอยสวยตะโกนและต้องสนุกการประกวดในรอบต่างๆ เวทีแสงสีเสียงเต็มที่ยิ่งกว่าเดิม เพลงสนุกให้ทุกคน ลุกมาจอยร่วมกับนางงามได้ห้ามพลาดเลยนะครับ จากนี้มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ จะเดินทางไปเก็บตัวที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งจะมีการเดินทางไปดูเจ้าหมูเด้งที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีและแฟนๆนางงามเตรียมชมการโชว์ตัวของมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ในรอบชุดว่ายน้ำวันที่ สิบสาม ตุลาคม รอบชุดประจำชาติวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม รอบ Preliminary และ Grand Voice Award วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม และรอบตัดสินในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่ เอ็ม จี ไอ Hall Bravo บี เค เค พระราม เก้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ